ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำแล้วเนี่ยเกิดมันยังไม่เคลื่อนไหว
อืม
นะยังไม่มีผลตอบสนองออกมา เราจะได้รู้ได้ว่ามันมีข้อบกพร่องอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ของที่มันไม่รู้หลักแหล่งที่แน่นอนเนี่ย เราก็อาจจะพลาดในเรื่องของของมันไม่มีพลัง เราต้องมาเริ่มสตาร์ทใหม่
ก็ ก็คือถ้าเราไม่มีของที่เรามั่นใจ
ฮะ
ไม่มีอุปกรณ์ของเราเองว่างั้นเถอะ
ใช่ก็เหมือนหมอใช้ยาครับ ถ้าเกิดไปใช้ยาที่มันไม่มีคุณภาพมันก็มั่นใจไม่ได้ในประสิทธิภาพใช่ไหมฮะ
อือฮึอืมอืม อืม
มันมันก็อาจจะ ขาดเครื่องมืออ่ะ
นั่นทำให้เราวินิจฉัยไม่ถูกว่าที่มันไม่เกิดผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากของหรือเกิดจากตำแหน่ง
ฮะใช่ ใช่
อือฮึ
เราจะได้หาได้ ไม่งั้นเรามัวแต่เสียเวลางมหาอยู่
อือฮึอือ
อ่าความเสียหายในกรณีอย่างทางฮวงจุ้ยเนี่ย เวลาที่เขาต้องการให้เราไปช่วยเหลือเนี่ย หมายถึงว่าเขาสุดๆแล้ว
อือฮึ
อาอาจจะล้มละลาย อาจจะถูกฟ้อง อาจจะอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเสียเวลาไปเนี่ยเขา แย่ไปซะก่อนกว่าที่เราจะหาจุดพบ
อือฮึ
ฮะ
อือฮึ
คือส่วนใหญ่เราจะมีที่เก็บ เป็นโกดังใหญ่ ๆ เลย ฮะแล้วเราก็จะมี running number ไว้
อือฮึ
ฮะแล้วก็ทำพิธีเป็นเป็นส่วนๆส่วนๆไป คือเราจะต้องใช้ของเยอะนะ อย่างเราทำให้ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ฮะมันมัวแต่ไปรอสามปีแล้วก็ไปทำให้เขาเนี่ยมันมันไม่ได้ เราต้องทำดักไว้ล่วงหน้า
ก็อย่างที่บอกเราเป็นกฎพื้นฐานเลยนะถ้าหากคุณผู้ชมได้ชมรายการมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
ต้องให้แน่ใจว่าของเหล่านั้นได้มีการล้างพลังหรือว่ามีการประจุพลังได้อย่างถูกต้อง
ครับ
นะครับ